ตากปลาไว้แต่ต้อนรับ
ตากปลาหยังเนี่ย
ปลาสวายจ้า
โอ้ คือยังสิเป็นตาแซ่บ
บุญกฐินจ้า ผู้เพิ่นสิมาทอดกฐินจ้า
แต่ว่าห้ามหยุมมันบ่
แต่ว่าห้ามเอาถุงยางมาพร้อม
ใครอยากมากิน ใครอยากมากินนั่นแส่ปลาสวายทอดปลาสวายมาเด้อ มาบุญกฐินนำกันเด้อค่ะ
มากินได้ แต่ว่าอย่าเอาถุงมานำ
แล้วมาบ้านตลาดก็เจ้าเตรียมถุงเตรียมยางมาพร้อม
เดี๋ยวถ้าบ้านน้องกว้างก็ 60 โลเด้อ อันมื้อนั้นเอา 40 มื้อนี้
เฮาสั่งเช้าแม่บ้านเพิ่นทานนำ 10
พระอาจารย์มาเที่ยวกัน
ฮะ
ร่างถ้วยก็ได้
อันแม่พัน
เออ ร่างถ้วย
อันบ่ได้ถ่ายรูปแม่สงกับสิเมีย แม่สงมากล้อง
ถ้วยร่างถ้วย ปลานี่โดนๆ มีเที่ยนึง เอาขวดเฮียนอยู่ ก็เลยว่าไปเบิ่งกันนะบัดนี้
เอามีส่ำนี้บ่ ได้ส่ำนี้บ่ นี่บ่ สามแผงนี่บ่
สามแผงนี่ก็ สามแผงก็บ่น้อยนะอาจารย์ บ่ทันใส่ มันก็สิได้หลายกว่านี้พุ้นล่ะ
อ๋อ มันก็ยังสิได้
สิไปเอามาให้อีกแผง
มันสิพอกันบ่ มันสิพอกินบ่นะ
มันบ่พอก็เอาอีกนี่แหละ
หลายได้ป่ะอาจารย์เป็นตอน
เจ้
ครับ
มันเป็น
แต่มันก็สิเหลืออยู่ดอก เหลือก็สิไปเอาแผงบ้านนาปนบ่ บ้านนาปนก็เอาบ้านนาปีนี่ล่ะนี่
แม่ยิ้มใส่แม่บอกก็บ่ยี่เวงไปเอากล้อง
อันนั้นนี่กำลังตากปลาไว้แต่ใส่บุญกฐินบ้านพระราชเนี่ย
ตากปลาแส่ปลาสวาย
แส่ปลาสวาย ตากใส่มื้อบุญวันที่
อาหารระดับภัตตาคารบ่ได้เนี่ยเนาะ ใครมันขายเนี่ยโลจักบาทเนี่ย
300
โอ้ ปานนั้นได้ติ
ก็ขายโลละ 300 ได้ครับเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ให้กินฟรีเฮ็ดบุญ ตาก ออกคือได้นั่ง น้องเปียดเห็นแต่ไอ้บุ๋มมันมาถ่ายย่ำไปอันอำเภอ มันก็ออกคือเก่า
บุ๋มเลย
นี่แหละของแซ่บ
คนโนนสังแม่อาจารย์
เจ้าสั่ง
ของแซ่บอยู่ แต่ว่ามัน
ลงกรุงเทพฯ เจ้า
มันแซ่บโพดพุ้นละ
มันแซ่บโพดเพราะว่า
โอ้ย ตาหวนขอว่าจะมาได้เพิ่ม บ่ต้องกังวลเลยมื้อนี้
แห้งบ่แห้ง
เรื่องของเจ้า
แห้งแห้ง
จ้ะ
มื้อนี้เฮ็ดจั่งใด๋แต่แห้ง
โอ้ย แต่แหลมมาเว้าใจบ่ดีอยู่นี่ จะมาหาเว้า
ปลาแดดเดียวอะ
เออ อย่าสร้างหัวมัน มันสิแดดอยู่ เอามาภาคเฮาจ้า เม็ดฝนก็นอน
ลงภาคพูน ลงอุบล ลงอันมุกดาหาร
ก็นอนลงภาคนะ
เอาโฆษณาไปกันมา มันสิอยู่ไสล่ะลมมันมากระทบมือกระทบต้นไม้มันก็อ่อนกำลังลง
จนว่ามีเวียกคักเนาะ หน่อยว่ามีอีหลียังขึ้น
ที่แรกมันก็แห้งอยู่ล่ะประเทศเขาหุ่นเวียดนาม
เอิ้นโบราณสวยก็มีแต่พวกกระเป๋าใหญ่ๆ
อาจารย์ก็ลงตัวมาเด้อจ้าทอดกฐินมันท
เหนือเวียดนามใต้พุ่นเนาะ
<laughs>
ลาดว่าซั่นเตรียมต้อนรับแล้วว่าซั่น
บ้านตกว่าเพิ่นได้ต้นใหญ่ๆเด้อบ้านตกว่า
ได้ต้นหยังแม่
ต้นเงิน
เนี่ย บ้านเมี่ยงคนบ่ได้กินกับเจ้าของจะไปเอามาใช้เอ็มร้อยมาอ้างหมู่ได้บ่นี่
ได้ของอ่ะนะ
บ่ใช่เวงบ่เอิดดอกผู้ให้เรา
เออ ว่าหยอก
จะทาย
ว่าหยอกกับเอง
พระอาจารย์จะอวยมากนี่ก็สิกวางล่ะ
อ้าวเนาะ มันเลิกเข้ากล้องแล้วล่ะ
เขากล้องเลยที พระอาจารย์ลบออก
บ่แม่นเว้าอะนะ
ใจบ่ดีเด้
ยังว่าล่ะกองล่ะ
<laughs>
เวง
เสียงพร้อมเลย
นิสัยบ่ดีเด้อเจ้า ฮะ
ฮะ
เก็ดปาดสบายนี่
<laughs>
ถ้าในเวงนี่นิสัยบ่ดีเด้
ถ่ายแล้ว
อีโอลง YouTube กว้าง
<laughs>
เป็นจังซี่ได้ไหมเนาะแม่นิ่มก็จะมันมาตากไปได้แต่ถ่ายรูปพร้อม
ดากกระดากบ่ใหญ่ดอกเป็นตะกองอยู่คันดากใหญ่จะบ่เป็นตะกอง
ผู้พาดหลานไปเยี่ยมเพิ่นยังย่านแต่บ่ทัน
แล้วดากน้อยๆนึง
เป็นไงล่ะแม่โมก
มันจังไปย่านแต่เขาต้องซื่อ
ใช่แน่ล่ะป้าเจ้าท่านกฐินบ่
เอา
ท่าน
แม่หมก เพิ่นเจ็บกับท่านหันติแม่หมก
ไผใด
ก็เจ็บยิกๆแงกๆแต่โดนอยู่ดอกแต่ว่าท่าน
ที่
โอ้แม่ครูพาดบ่
เป็นแผลให้บ่เขาเปิดแผลไว้
อันเมื่อนั้นเพิ่นสั่งกระเช้าทางกลุ่ม วันนี้เพิ่นเลยว่า
บอกผู้ใดดอกโรคภัยไข้เจ็บ
เพิ่นจะไปฝากผู้ว่าว่าซั่น
อันบอกมันก็ได้ไปเตรียมอยู่หน้าโรงพยาบาล
อิหยังผู้
นี่ตา
เพิ่นเลยว่าให้ไปหาเพิ่นโดยตรง
บ่ได้บอกผู้ใดเลยโรคภัยไข้เจ็บ
นั่นล่ะหลังจากเมื่อนั้นมาว่าเพิ่นไป
ก็ได้เตรียมตัวตัว
พาใจจริงหรือว่า
ได้อันสั่งอัน นั่นอีกไปสั่งปลา ขาวหน่อยไป
ปลาขาวบ่ได้เด้พระอาจารย์มื้อเช้าได้จัก5 โลก็เลยบอกน้ำเพิ่น เพิ่นว่ามันน้อยมื้อวานมันได้30
กันมันบ่ได้อันเฮาก็ซื้อน้ำเพิ่นโลดอาจารย์
ไปแห้งพระอาจารย์
ซื้อน้ำไผ่โอ้
จังน้ำหมู่แม่สังใกล้ๆสิเพิ่นตากซุมื้อเฮาซื้อเอาก็ได้
มันบ่มีมันก็สิได้ซื้อตัว
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นจุร้อยจุร้อยกันแหล้วเนาะนาง
ยังว่าพระอาจารย์เจ้าอีก
ไม่ให้คิดเอาเองโลด
มาหลายบ่
ไม่มันบ่รู้จักแล้วก็มันเอามาโลดอะมัน เหลือก็แจกพี่น้องป้องปายก็ได้ตัว
ไปซื้อเอาก็ได้ดอกพระอาจารย์
นางกันนี่ก็เอามาคั่วมื้อนี้รถอื่นตากอีก
นี่หนูไปถามแล้วได้ 5 โลมื้อนี้ปลาบ่ได้เลย
เนี่ย
กะว่าอย่าให้มันเหลือโอ้อย่าให้มันบ่พอนะให้มันเหลือ
ปลานี่ก็สิได้หลายอยู่ เพราะว่าตากน่ะเพราะว่ามันเป็นชิ้นถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่มันก็ส่งได้หน่อยยามกู้พุ่นล่ะ
บ่ได้
กู้พุ่นล่ะมันก็สิได้หลาย
บ่ได้หัวมันต้ม กินแซ่บๆนี่ยามมื้อเช้า
ต้มโลด บอกว่ามาเฮี้ยงกันกับพญาเคนยายเนียม โอ้ยเฮี้ยง
ได้ยินแล้วว่า
มาเฮี้ยงกับพญาเคนดิเจ้า
เรานั่งบ่ถนัดหรอก ยินดู
ฉีดยาเมื่อวานมันว่าเจ้าของเศร้า
เอาอันหมามันกินบ่เนี่ย
กินแล้วเนาะไป
เด้ จะได้เฝ้าหมาได้บ่เนาะ
เจ้าไปหาหมอหูเด้อคันวินบ่เศร้า จ้าจ้า ลุกขึ้นมาได้ไม่สงเลยน่ะไม่สง
ตาจมูก
น้ำในหูบ่ทอกันนี่เด้
กระทบกระเทือนแต่อุบัติเหตุ
คันฟังใดมันหลายเฮาก็เอากอกฟังหนึงให้มันทอกันตัว กอกใส่หูนะ
แล้วหมอข้ามกับปีเนาะ ก็อาจตากงาม
ไม่เยอะ ไม่เยอะ บ่งามก็ลงแต่แหงมันใจละมื้อนี้
จังซั่นล่ะผู้เคยตากปลา
สิว่าตากงามๆคือเจ้าของแม่
แต่มันแหง
ตากปลาไม่ให้คือเจ้าของแต่ว่า
ผู้หนึ่งเอียบผู้หนึ่งเอาไปตาก แล้วพร้อมกันย่ามตากปลา อันตาอีผัวอันผัวอีหนีเหมือนมุก
เอา
ลงมาเอาลงมาลง อาดเอาลงมา
เอาพี่เอาพี่เร็วเอาพี่เร็วเอาพี่เร็ว
เดี๋ยวอย่าบอกหันบ่ให้ คนทวงเลยให้ เรียนนี่มันตกแถมันบ่ให้ ไม่เงี้ยมันตกแถมันบ่ให้เด็กคนทวงมันเลยให้
มันว่าอันผู้ใหญ่บ่สนใจมันเนาะ
โอ้ยจะได้สวน
เศร้าตาเศร้าตา
เร็วพอดีแล้ว
ตำบักหุ่งบ่นี่
แม่แม่มุกวางขึ้นละ
ตำบักหุ่งบ่ยามมื้อเช้านี่
น้องก็เคยเห็นนี่แล้วว่าซั่นว่า
ว่ากันตำบักหุ่งสิเอากระเทียมไว้ให้มันยังเป็นเงียงอยู่กับนี่นี่
มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปอันเอาบักฮุงกับบักพริก
อันใดมันเป็นเงี้ยงก็เอาไว้จะไปล่างเอาอีกตัวเนาะ
บ้านยังรอ
นี่นี่น่ากินอันนึง
มอมปมกับมอมมุบนมาเป่าแผงป่าเด้
ห่วยโยมล่ะมาเฝ้ารถ
เอาคือว่าสิพาไปเอาบักหุ่ง
อ๋อไปเอาฮุงไปนำอยู่บ่
ไปก็ไปแต่ว่าซุ่มจะออกมาก็ออกมาอยู่
อย่าพูดค่าควบป่าเด้อ
ฮะ
ป่าเขาได้ไหม
ไอ้ว่าเมียบ้านก่อนเด้อ เอามาเขาพัดนี่แม่ขนมก่อนมันอีก
ห่วย บ่อนไปกับแต่แม่พูดเนาะกับ
กันลาการ
แม่ปุ่นแม่
สงกับเมลีน้ำแหน่เราบอกที่กันได้ เก็บบักพริกเด้อ
เอาไปเก็บคุณจี
เก็บเอาเนาะ
เก็บเป็นตะเก็บ
เอาเก็บเงี้ยก็เศร้าตัวเนาะ คุณน่าจะไปแล้วจนสมัครเอาเนาะ
ไปดิพาไปเห็นบ้านยังรอ
มันมีผู้เอาร้านให้แม่ยัง
โอ้ยหลานมันอยู่ไสแล้วนี่
ร้านโรงเรียนแม่
โอ้เอาเพิ่นบ่ไปฮอดค่ำปานนั้นดอก
สิมาใต้ได้ละบัดนี้
บาซีก็มาตัว
โอ้ย ต้องไปดอกขันยากร้าน
ห้ามชวนมาเด้อผู้ใดไป
เอาหลานมาแขนอูอยู่นี่ไล่
เอาไงเด้อแม่
หมาอยู่เนี่ย
เอานั่นแล้วพระอาจารย์คนนี้ ว่าให้น้อยเดินไปหามัน นั่นมาข้างแม่
เอาเจ้าออกเบรกแล้ว
ข้างล่างมาข้าง
เออสาวลี
อันนั้นเบ้าพื้นเบ้าพื้นตัวนี้แม่เมื่อคืนก็นอนคิดอยู่ ท่านว่านายตู่ยากไปหยังคือบ่เอิ้นพญาจิต
เฮ็ดหยัง
ใส่ผู้เป็นเจ้าของพื้น
แม่ยายปั่นแม่คู่พาด
อันคันว่านายตู่ยากคือ
แม่พันธุ์
บ่ติบมาแก่
กับพ่อใหญ่เที่ยงเรายังมาวัดซุมื้อตัว
ไผ
ต้องเผาเป็น
พ่อใหญ่ใดก็บ่เย็น
พ่อใหญ่เที่ยงแหม
เที่ยงใด
พ่อใหญ่เที่ยงผู้ซอยแหมเพิ่นยังมาวัดซุมื้อแต่บ่แม่นสิอาจารย์
เอ้าเพิ่นบ่แม่นเจ้าของพื้นแม่นบ่
แม่น
ติ
แม่นเพิ่นตัวบ่แม่นบ่
เสียงอันบ่
ก็แม่นตัวเพิ่นเว้ากันมื้อนั้นหมู่แม่ปันแม่พัน
บ่ว่าเผาไปแก้วไปพระอาจารย์
เพิ่นว่าจังซี่แหมเพิ่นว่าแต่บักตู่ยากแหมเพิ่นว่าคันว่าเพิ่น บักตู่ยากคือบ่เอิ้นพญาทิพย์
แม่พันแม่ปันเพิ่นเอาแล้วเพิ่นคุยกันแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังคงเดิมว่าเอาคือเก่าบ่
เอาคือเก่าอยู่
เพิ่นเว้ามื้อนั้นเด้ออาจารย์
เพิ่นเลยว่านายตู่นี่ยากบ่ได้แก่
กับผู้ใดแน่บ่แม่สีมื้อนี้บ่
เพิ่นเลยนอนคิดเอาคือบ่
ว่าสามคนว่าซั่นเด้ล่ะ
บัดนี้รถอีตอนพ่อใหญ่ต้อยก็มีเพิ่นว่าพอดีล่ะที่ให้พ่อใหญ่ต้อยมาแก่ว่าจังซี่เนี่ย
มันแก่หมดเด้มันแก่ร่วมกันเด้บ่อนแก่เป็นคนละเจ้าเด้
แม่นครับเพิ่นเข้ากันครับ
เออเข้ากันเด้บัดนี้
เพิ่นอันเผาแล้วเพิ่นจังสิปันกัน
ของพ่อใหญ่ต้อยสิบ่ได้แปดเที่ยว
เอาอันนั้นก็เลี้ยงของเพิ่นแหละ
ของพ่อใหญ่ทิพย์มันจะได้เที่ยวเดียวท่านได้นี่เพราะว่า
โอ้ยยาวนั่น
เออเขานอนกลางหัวคิดตรงคือปวดหัวเขา
อย่าไปหาสร้างปานนั้น
เอาเจ้าก็ออกแม่ เพิ่นว่า
สร้างหัวคิดจนปวดหัวไป
เพิ่นว่าตู่มันยากแม่มันก็สิฆ่าอยู่นี่เนาะ
มันบ่หยังดอกแม่มันบ่ได้ตั้งฮ้านหมอลำอยู่นี่ดอก
บ่ได้ยากดอกอย่าไปซีเรียส บ่แม่นพ่อใหญ่ครู่มื้อเช้ากัน นั่นว่าสิว่าอยู่พ่อครู่เจ้าคือจังสิเป็นคักเนี่ย คันถวายเขาก็พูดแล้วเพิ่นก็ได้เอาแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ท่านถวายสังฆทานอยู่แม่พ่อครู่ว่าซั่น
ไหวเจ้ามากกับลงหนาลงหลัง
เราเป็นแน่อยู่เด้
นี่ล่ะอย่าไปตีแต่พ่อตาตันว่าแล้วหลงหน้าหลงหลัง
เราเป็นแน่อยู่เด้หมู่บ้านนี่
ทุกคนล่ะ
ไปเนาะเพิ่นเนาะ
เอามามันก็ลงหน้าลงหลังอยู่ เออ ทางเที่ยยายมุกกินเฝ้าหม้อข้าวอยู่ก็ยังใหม่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออ คิวอีหยังกูเฮาสู อีแม่ ปิดเจ็บซะแม่เป็นหยัง ไฟไหม้หม้อข้าวแล้วนั่นน่ะ เจ้าเป็นหลายเลยเด้อลูกว่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อนก็ลืมข้าวเด้ ผู้ซอยแหลมตลอดอยู่กับใหม่
เหลือหลายเติบ ไปเอาแผงมาอีก
ไม่เห็นอีปีนี่
โอ้ กูแล้วบ่ได้หน่อยเด้
เพี้ยนไปย้อน
แม่นบ่แม่
มันแห้ง มันถือข้างหยังมันเลยหลาย
แต่ว่ามันเหลือก็ได้ต้อนซุ่มกับกินนำ
สิเหลือบ่บุ
เหลืออยู่ค่ะ บ่ทอดหมด คันทอดหมดค่อยบ่เหลือค่ะ
คันว่าจงไว้ซุ่มมากทอดกฐินเด้อเหลือ
ค่ะ
ย่านแต่อันเอาลงไปแล้วเขาเจ้าบ่ทันได้กินน่ะ เสียเบิดแล้ว
แม่นอีหลีค่ะ
ห่อไว้ ห่อไว้ เฮาสิว่าเนาะ ไปขอเพิ่นอีก ไปขอเพิ่นอีก ว่าได้เนาะ
แม่นอีหลี ไปขอเพิ่นอีก
เบิ่นบ้านป่าบ่อึดดอก ก็สิว่าได้เนาะ
เมื่อคืนโทรไปหาแม่ดองเขาสวนกวางว่าขอโรงทานเพิ่นถืกมื้อเดียวกันพระอาจารย์เลย
โอ้ย เสียดายแท้
จ้า เพิ่นเคยมาบ้านเฮาอยู่สองเทื่ออยู่
ผู้ยุ่น เออ เพิ่นว่าแม่มุกโรงทาน บ้านเพิ่นเอาซาเล้งไปใส่ เอาเจ็ดจนว่าเต็มซาเล้ง เอาถุงปุ๋ยไปตั้งเรียงกันคือจั่งข้าวเปียก เออ บุญบ้านเขาเจ้า
เห็นแต่โรงทานอยู่วัดหลวงตาบัวแล้ว เป็นพันๆ โรงทาน ไปเฮ็ดกับ
แผงมาอีกแม่
ไปเฮ็ดกับแม่ดองไง แม่ดองไปเฮ็ดอยู่สองมื้อสองคืน วัน
ไปเฮ็ดอีปีนั่นน่ะ
วันนั้น
คันพระอาจารย์ไปบอกอันวัดนั่นวัดนี้ก็ได้อยู่ดอก วัดครูบาอาจารย์เคยไปเฮ็ดให้เพิ่นก็ได้ แห่งบ่ไปขอผู้ใด
ไป เจ้าอันนั้นว่าไปหามาข่อยคือเจ้าย่อผู้เดียว ไปเอามา มันว่างแล้ว หาคนแม่นอยู่บ่ น้องหมู่แม่ขัน เข้ามาสินะหน่อย เต็มรถเลยแม่ที่ เขาอีแต๋วว่าเขา
เดี๋ยวเขาจะไปเอาแผงอยู่
เอาโน่นนี่ตัวว่าสิมาเฮ็ด
ว่าแผงเดียว แผงเดียวสิมันสองอันยังไง แผงเดียว
แต่ว่ามัน
แผงเดียวก็พอดอก เพราะบ่เต็มพุ่นละ
แม่สิไปเฮ็ดโรงทานอยู่แล้ว บัดมื้อคืนนะเด้อแม่ มื้อบุญก็ถึง มื้อวันศุกร์มันสิได้ไป ของก็บ่ได้ส่ง ตาน้อยก็เฮ็ดงาน
ปีไหนมันนั่นว่ากันบ่พอก็ไปเอา
ไปเฮ็ดโรงทานไปแล้ว พระอาจารย์คือบ่เอาใส่มื้อวันเสาร์
ก็อัน ถ้าไปตากอยู่พุ่นก็บ่อึดแท้แล้ว ถ้าไปตากพุ่นยามมาทาฝนเล่นตัวมีหม่องเมียน
โอ้ย ไม่พูดไปตากกล้องพุ่น
เออ นี่ล่ะ มานี่ล่ะ แต่ว่ามาเผาซอยกันเด้อ
พุ่นมันก็บ่แล้วง่ายแล้ว ผู้ใดสิไปพุ่น
ซอยกันแหม ถ้าฝนตกมาโจมแล่นซอยกัน
อันมันบ่ย่านแล้ว หม่องแล่นมันกว้างปานนี้
ที่แม่มุก
บ่เอาพุ่นแล้ว เฮาก็ตั้งโต๊ะแล้วก็ยิงเข้าพุ่นเลยแล้ว
ตากปลาตากซ้ำนี่ก็ฝนตกนี่เข้าทั้งใต้ยกแล่นเลยเด้
ติดกันเลยเปียกมันก็เป็นแผ่น
นี่ละรุ่นนี่ละเฮ็ดไว้อีพ่อเฮ็ดไว้ปีน่ะฝนตกเอาผู้เดียวบ่ได้แหมบ่มีปัญญาเอาผู้เดียว อีแม่เลยว่าต่อไปหามเฮ็ดอันใหญ่ปานนี้เด้อผู้โจมผู้เขาโจมมาสั่น
คือบ่ลากเอารถ
ซ้ำนี่พอดีนี่
ตั้งแต่ยกแรงเลย
ของหนูกับรุ่นนี้ล่ะเฮ็ดใหม่
ยามยกผู้เดียวนี่เขาตั้งแต่ยกแรงเลยกันเฮ็ดใหญ่เฮ็ดยาวมันยกบ่ได้
ว่าแต่ที่กันหรอก จักว่าลอยจักว่าหลอกมือไปนี่โป้มือหลอกมือ
แต่ว่าก็ทอดแล้วมันก็นั่นทอดแล้วก็ว่าแต่มันสุกสำคัญแต่มันบ่ทันสุกปานนั้น
เฮ็ดติดกัน
มันสุกแล้วนี่แซ่บเบิดแซ่บหนังมันค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ได้กินแล้วติดใจ
คือแต่งตัวเอาแท้แท้
เออลูกน้องมาพ่อลูกลูกน้องตากปลาอยู่
เอ้ยเอ้ยเอา
ผู้ใดเฮ็ด
เอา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 
บ่ได้ตู้เดแม่หมก
ข้างหันยากเลย
มันนี่มันหลอกนี่มันหลอกนี่
มันก็บ่ได้เบียดแล้วเด้
แสดงว่าเฮาบ่ทันกิน ทางมือได้พูดกันมากันบ่ตัดพร้อม
กาว่ามันสิได้พอ40โลบ่หั่นนี่แห้งแล้วเนี่ยเนาะ เด้ อ๋อ
บ่ายบ่ได้เลยล่ะบ่ได้40เลย
เด้
มันบ่คือตากปลาขาวเด้พระอาจารย์
อ๋อ
ขาวมันบ่มีหม่องกินเด้100 โลก็คือถิ่มแต่
อันนี้แต่หัวมันก็หนักบ่แห้งแล้วเนาะ
เสนอมาเสนอมาเจ้าอัน แม่นจังหันแล้วก็บ่มีผู้ไปแล้วก็สิมามึงก็บ่มีผู้เสนอหมู่มึงก็ได้
เส้นหยังพยาบาล อืม
ของซื้อบ่ปั๊บผู้อื่นของบ่ซื้อของ
น้อยนี่ก็น้อยนี่ก็
น้อยนี่
น้อย300เออเนี่ยมันถือเนี่ยมันเอิ้นหลายๆหน่อยแล้วเอิ้นใส่สายยาไว้มันจะสิบ่ห่วงน้ำกันน้อยแท้น้อยกว่าน้อยแท้ ฮู้บ่บาดนี่
ได้10กิโลนี่ล่ะนี่ค่ะอาจารย์
โอ้ได้10โล
น้อยแท้
แห้งแล้ว
โลละ200
โลละ3
3
350พุ่น
3 3 30เป็น30 3,000
350
350
4,500
4,500ได้กำไรอยู่เนาะ
ได้แล้วเนาะ
ติ
แต่ว่าสิเว้าฟังคันเป้าก็คือไปโลด
บายบาย
เออเพราะว่าเพื่อจะกินข้าวอาบน้ำแต่งตนแต่ง
โอ้สวัสดีเขียนคิ้วทาปากว่ะ
ออกโลกเนาะ
บ่ไปก็ไปแก้ตัวกันนะอำเภอ
ข้าตากปลาข้าคุ้มงานคนงานตากปลาอันบุญกฐิน
ไอ้จอมไปทางพุ่น
วางที่ตัวพญาเคน
หัวกันอันใจไว้ให้
เมื่อนหน่อยจะเกิดคนตัวอีจอม ซื้อคือกู อันแต่ซื้ออีหลีมัน
แม่นเล่าซื้อหยังแท้นะคือสายซื้อ
ซื้ออีเหลนซื้อน้อย
เออ
ซื้อว่าจอมสี อันนี้ซื้ออีหลีบ่เหรียญมันก็ซื้อน้อยคือเก่า
ซื้อหน่อยกัน
อันนี้บุญน้อยซื้ออีหลี
ซื้ออีหลีซื้อที่มาพ่อน่ะนี่
โอ้ยบ่แล้วอันนี้บุญน้อยเลยแล้ว
อันนี้ที่มาพ่อน่ะ
ฮะ เออไอ้นั่นซื้อบุญหลายอาทิตย์น่ะ บางนั้นเป็นยังอัน นามสกุลคนละนามสกุลอีกกับผัว กับลูก นามสกุลแม่สายสิงห์นามสกุลพ่อจันเอก
อืม
นามสกุลลูกชายกับจันเอกนามสกุลลูกไผ่กับ สาระ
เอาแม่น้อยอันสายสิงบ่
จ้านั่นอันที่รูปติดอยู่อันที่พระพุทธเจ้าเกิดไหม
อ๋อ
ลูกชายก็ แต่ว่าคนละนามสกุล กับลูกกับผัว แต่ว่าลูกก็เอาน้ำพ่ออยู่
ซุ่ม ซุ่มหมวดจันยุทธนี่บ่
จันยุทธสายสิงห์ผู้มีใจนี่ล่ะ
จังว่าอันแม่น้อยไหมเป็นซุ่มเดียวกันนี่บ่
จ้ากับพี่น้องกันนั่นล่ะ
อ๋อ
แต่พี่น้องเขาเจ้าจังไดดอกมาแต่กกแต่เหงาเขาเจ้า
อืม
แต่พ่อแต่แม่
แต่พ่อแต่แม่ ผู้มีใจนั่นล่ะ แต่บ่เอาน้ำผัวเนาะบ่ได้กดจดทะเบียนสมรส
อ๋อ
ลูกก็เอาอยู่
ผัวว่าน้อยใจบ่คือบ่น้ำข่อยว่า
บ่ผัวนั่นล่ะบ่ไป
ติ
ผัวบ่จักอำเภอ
อ้าวไอ้ทิศ
ตั้งแต่ขึ้นเจ้าบ้านก็เป็น
โอ้ยยากงานศพอยู่บ่ทันอัน
โต๊ะขาพับนะ
ลอตเตอรี่มาเอาเด้ออู้ยคือยังเยอะแต่พุ่นน่ะ
ยายกันแท้เดี๋ยวนี้
หน่อยๆนั่นติ มันสิบ่จอดกัน
ก็มาเด้อเพิ่นสิว่าอัน
บ่จอดกันบ่สวย
แมวกินเพิ่นสิว่าเด้
ซ้ำนี่ละเอาเก้าอี้ซ้ำ
มองหันแมวกินแต่เฮือสิว่าเด้
เอาออกเอาขึ้นว่ามันหนีปากหมานะ
แม่นเอาขึ้นสูงๆจังหน่อยหมาสิจอง
เออ
โอ้หมาอันหลวงตาทรงตัวใหญ่ๆโดดสูงคือหยังเด้
ตัวบ่มีหนังอะนะตัวบ่มีขนบ่สิว่าตัวบ่มีหนัง
คือบอกรับไว้เลย
เออตัวบ่มีขนน่ะ
อย่าไปหยิบปะ
บ่มีปลานั่นบ่แม่ปน
มันจะว่ามันหน่อย
ปลาขาวปลานั่นน่ะ
โอ้ยพอพ่อนก็บ่ได้เอาเฮียก็อยู่เดินบ้านอยู่แม่
อ๋อ
จ้ะ
ผู้ใดสันว่าอันคุ้มนี่เฮ็ด
พ่อใหญ่
ปลา
ดุลตัว
บ่
พ่อใหญ่สอพ่อใหญ่ดุล พ่อใหญ่สมพร
ปลาสดอันคั่ว
ฉันสิไล่ลงอยู่
คันปลาสดเอามาคั่วพอได้
เฮียก็อยู่เดินบ้าน
เขาก็ขอนำเพิ่นเอาขอนำไม่ถึงนะ
จัก100โลนี่บ่มีบ่
เว้านำหมู่เพิ่น
ไม่เถิงก็ยังบ่ค่อยได้
ขอแน่บ่ได้มื้อนั้นมื้อนี้
ได้ 20 30 40โลนี่ล่ะ
ขอเพิ่นหมดก็ได้ตัว
เอาขอเบิดขอเบิดเฮาก็มากันมาคั่วเอา
แล้ว
รุ่นเฮาตื่นเช้ามาเฮาได้
บ่แม่นได้มื้อละ100ได้ปน
บ่ก็นั่นล่ะเอามื้อนี้เมามื้อนี้เมาไปเลยนะบ่ขอแบ่งเพิ่นเออ
สามมื้อเหมา
แต่อันพอตาผางเราก็บ่ค่อยได้เนาะปลาจัง
ปลาอย่างนี้ตัวอื่น
ปลามันอึด
ให้แม่น้อยเป็นผู้ไปเว้า
เอาคันเอาก็บอกอยู่
แม่น้อยนี่เพิ่นอยู่กับไปนรก
เพิ่นแย่อันไล่ได้บ่มื้อนี้
อันก็กับผู้นั้นได้กับแม่ อันพ่อแม่พันธุ์นี่
แม่ต้อย
นี่ดุนสิได้จัก 2 โล 3 โล
โอ้
เปลี่ยนกันมื้อละผู้ละ
เมื่อคนเพิ่นได้อยู่เด้ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ มื้อวานได้โลกว่านี่ล่ะ
ก่อนได้ทั้งคนเนาะ
เออ
บ่ซั่นล่ะ ใส่ด่างมันบ่ได้เสมอไปดอก
บอกแม่น้อย
บ่แม่นว่า 30 40 ก็บ่ได้มื้อเดียว มันก็เป็นจั่งซั่นล่ะ คือเฮาใส่นี่ล่ะ มื้อได้มื้อบ่
ปลาแหมื้อนี้ทุเรียนอีหยังมื้อ
เออ มื้อนี้มันขึ้นเด้
ปลา
อีทุเรียนขึ้นเด้มื้อนี้ ปลาแหมาแต่ทางใต้
เออ
มันว่าได้งวดละ 3 40 50 โล
คือบ่บักกะโหลไปหาลาวซั่น
40 50 โลอยู่
คือบ่บักกะโหลไปหาลาว โทรไปหาลาว
บ่ ยังอีทุเรียนนี่ว่า มื้อนี้ผัวลาวขึ้นมาพอดี ผัวลาวไปใส่ทางใต้ ผัวขึ้นมื้อนี้ล่ะ ลงเมื่อวานนี่ ไม่ต้อง โอ้ย ก็ย่างไปบอกเฮียนแล้ว
อยู่ตลาด อยู่ตลาด ไกลมาแล้วงองแงงอยู่ตลาด
เบิดแล้วมันบ่บัด
เรียบร้อย ตากปลา ตากปลาใส่บุญ ต้อนรับพี่น้องป้องปาย
ตามแต่ประเทศผู้ใดสิมานั่ง